อาคารที่ผมคิดว่ามีความเสี่ยงเนี่ยนะฮะอยู่ 6 อาคาร 6 ประเภทด้วยกันเนี่ยนะอาจารย์พูดถึงเรื่องอันตรายเวลาเราเข้าอาคารเนี่ยนะผมจะ
ครับ
list ให้ 6 อาคารประเภทของอาคารเนี่ย
ครับ
ประเภทแรกเนี่ยนะครับคืออาคารที่สร้างก่อนปี 2535 นะฮะ
ก่อน 2535 ครับ
คือปีนั้นเนี่ยนะฮะเรามีการออกกฎกระทรวงเนี่ยที่จะบังคับให้อาคารเนี่ยมีการออกแบบ แล้วก็มีอุปกรณ์ทั้งหลายครบถ้วนเนี่ยนะครับ ทีนี้ในปีนั้นเนี่ยก็มีการประชาสัมพันธ์แล้วก็มีอาคารจำนวนมากเนี่ยนะที่ขออนุญาตเตรียมไว้ก่อน นะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยสร้างก่อนปี 35 หรือสร้างหลังก็ตามเนี่ยนะ
หมายความขออนุญาตก่อนปี 35ได้ใบอนุญาตก่อนปี
อาจจะ
35
ถูกต้องครับคืออาจจะขออนุญาต
ฮะ
อ๋อเมืองไทยนี่ศรีธนญชัยพอสมควรนะเมื่อระเบียบกฎเกณฑ์จะออกปี
ก่อน
35 และจะทำให้ดีแต่รีบขออนุญาตไว้ก่อนขอทำไม่ดีไว้ก่อน
รีบไปขอไว้เลยครับ แม้กระทั่งปัจจุบัน หลายตึกที่ขออนุญาตไว้แล้วยังไม่สร้างก็มีต่ออายุอยู่ประจำ
ตอนนี้ก็ยังมี
มีครับมีครับ
ตกลงที่จะสร้างใหม่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะดีเพราะเราไปขออนุญาตและต่ออายุขอทำไม่ดีไว้เหมือนก่อนปี 35
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับไม่มีกฎหมายที่ไปบังคับว่า
อ๋อ
อยู่ขออนุญาตแล้วเนี่ยนะฮะแล้วเราจะมาสร้างใหม่จะต้องทำตามกฎหมายใหม่
ก็
นะครับ
ครับข้อ2ครับ
ข้อ2ครับอาคารที่ผู้สร้างไม่ได้อยู่เอง
อืม
จะนึกภาพออกไหมฮะ
ครับ
อาคารที่สมัยก่อนสร้างแล้วก็ประกาศขายกันโครมๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
คอนโดมิเนียมนะฮะและส่วนใหญ่ คือตราบใดที่ตัวเราไม่อยู่เองเนี่ยก็พยายาม
ครับ มันจะมีปัญหาอะไรมันจะมีปัญหาเขามั่วตั้งแต่ก่อสร้างหรือจะไม่มีปัญหาว่าไม่มีใครดูแล
ก็คือ ประหยัดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
อ๋อ
ถูกไหมครับ นะฮะ
เพราะตัวเขาไม่ได้อยู่เอง
เพราะตัวก็ไม่ได้อยู่เอง
แล้วพออยู่ไปเรื่องระบบการดูแลรักษาลิฟต์ดูแลรักษาอะไรต่อมีอะไรก็ไม่รู้ว่ามันทำกันยังไง
ก็ไม่มี ครับ
คืออย่างนี้ครับอาจารย์อย่าง
สร้างเพื่อขาย
ลิฟต์เนี่ยนะฮะ ลิฟต์เนี่ยสมมติตัวละ10 ล้าน
อืม
เขาอาจถ้าสมมติเป็นอาคารที่ผู้สร้างไม่ได้อยู่อย่างที่ดร.วรศักดิ์พูดเนี่ย เขาอาจจะตกลงกับบริษัทลิฟต์ว่าโอเค เหลือ7 ล้านแล้วกันตัวลิฟต์เนี่ยแต่หลังจากนั้นหลังจากสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเอาค่าบำรุงรักษาแพงๆปีละ2
อืม
ล้าน ทั้งที่น่าจะปีละ 200,000 นะครับเพราะฉะนั้นลิฟต์เนี่ยก็โดนติดตั้งเข้าไปแล้ว
อืม อืม อืม
ก็มีสัญญาหรือจะมีทางในการที่บริษัทลิฟต์ก็จะเข้าไปดูแลปีละ2 ล้าน
อืม
นานๆเข้าค
อยู่ไม่ไหว
นอยู่ก็จ่ายเงินไม่ไหวเพราะจ่ายเงินไม่ไหวก็ขาดการบำรุงรักษาลิฟต์
อืม
ตรงนี้ก็เกิดปัญหาหรือบางอย่างเนี่ยอาจารย์เวลาตึกใหญ่ๆเนี่ยภาษาช่างเราเรียกว่าหมกเม็ด หมกเม็ดก็คือเรา
อ๋อมีเหมือนกันเหรอไม่ใช่มีแต่การเมืองเหรอหมกเม็ด
โอ้ผมว่ามีทุกที่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เดินไปอาคารใหญ่ๆเนี่ยนะครับในกรุงเทพเนี่ยแล้วก็คอยเงยดูเนี่ยนะครับ ตามพื้นชั้นบนเนี่ยบางอันเนี่ยไม้แบบยังเอาออกไม่หมดเลยศูนย์การค้าที่ใหญ่โตมโหฬารกลางเมืองเนี่ยนะฮะ วันเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วผมก็เดินดู มีไม้แบบที่ยังไม่ถอดแล้วก็สอดเสียบอยู่ตามที่ต่างๆนี่เยอะแยะเลยนะฮะ คือแสดงว่าตอนนั้นเนี่ยสร้างเอาเสร็จอะสร้างเอาเสร็จไปเรื่อยๆ
เขาบอกเป็นลูกไม้ของช่างว่างั้น เขาพูดให้มันดีอะฮะเป็นลูกไม้
นั่นเลยอ๋อ ผมว่ามักง่าย
ครับนั่นคือ
ครับ
ครับ
ผู้สร้างไม่ได้อยู่เองข้อ 2ครับข้อ3ครับ
ครับ ก็คืออาคารที่ ขาดการบริหารที่ดีเนี่ยนะครับ
อืม
หมายความว่า ถ้าเราไปพบอาคารซึ่งเป็นบริษัทใหญ่ นะฮะเป็นอาคารซึ่ง ผู้ที่บริหารอาคารเนี่ยเขาพร้อมที่จะใช้ professional อันนั้นผมว่าค่อนข้างปลอดภัย นะกลับมาที่อาคารคอนโดมิเนียมเนี่ยนะครับ
ครับ
นิติบุคคลคือใคร นะนิติบุคคลคือชาวบ้านธรรมดาที่เลือกกันขึ้นมา
อืม อืม
แล้วพวกนี้ต้องการประหยัด
อืม
ต้องการส่วนกลางน้อยๆนะครับเพราะฉะนั้นความปลอดภัยก็ต่ำ
ครับ
นะครับ
อืม
อีกข้อหนึ่งนะครับ อาคารที่ใช้ประโยชน์ไม่ครบถ้วนหรืออาคารซึ่งร้างหรืออาคารซึ่งใช้เฉพาะบางส่วนของอาคาร
อืม
ที่เราได้พูดกันแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ว่าอุปกรณ์บางอย่างอาจจะยังไม่เสร็จเลย
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าตกแต่งส่วนที่ใช้ได้ให้พออยู่ได้
ครับอันนั้นก็น่ากลัว
นะอันนั้นก็อันตรายประเภทที่5เนี่ยนะครับอาคารต่อเติม นะอาคารซึ่งเดิมสร้างไว้4ชั้นนะอยู่วันดีคืนดีกลายเป็น11ชั้น
อ๋อพวกต่อขึ้นไป
ครับครับ
อืม
พวกที่ต่อนี่จริงๆแล้วก็มี2ประเภทเหมือนกัน ก็คือพวกที่เตรียมจะต่อตั้งแต่ต้น
อืม
นะครับคือออกแบบไว้สำหรับต่อ กับพวกที่ไม่ได้คิดต่อไว้วันดีคืนดี นึกอะไรขึ้นมาได้ต่ออีก6ชั้นดีกว่า
อืม
นะอย่างตึกข้างหลังนี่ก็คล้ายๆกัน
ครับตึกข้างหลังผมนั่นนะครับอืม
นะครับ ครับครับก็คือที่ต่อโดยที่ไม่ได้ตั้งใจไว้ตั้งแต่ต้น
ครับ
นะครับ อาคารประเภทที่6เนี่ยนะครับ อาคารซึ่ง กิจกรรมภายในอาคารเนี่ยมีความเสี่ยง
อืม
นะครับอันนี้คงเห็นเยอะแล้วนะครับอาจารย์
ครับ
นะเกิดเอา อย่างเรื่อง ใน
ลำไย
โพแทสเซียม
ครับ
คลอเรตนะฮะเกิดเอาไปใส่ในอาคารเข้าก็อันตรายเหมือนกัน
ครับลำไยบรรทุกข้าวสารในตึกที่ไม่ได้ออกแบบ
นะครับ ครับครับ
หรือว่าเอารถยนต์ขึ้นในตึกที่ไม่ได้ออกแบบรับน้ำหนัก
ถูกต้องครับ
อันนั้นก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันครับตกลง
ครับ ครับ
ฟังดูกลุ้มใจพอสมควรถ้ายัง
ผมเพิ่มอีกอันได้ไหมฮะ
ได้ครับ
อาคารเปลี่ยนแปลงที่มีการเปลี่ยนแปลงการใช้เนี่ยนะฮะ คือสร้างไว้อย่างหนึ่ง ไปทำอีกอย่างหนึ่ง
อืม
เช่นเอาไว้เป็นห้องแถวขายของเอาไปเป็นโรงเรียนกวดวิชา
อืม
นะครับหรือ สร้างไว้เป็นที่จอดรถตอนหลังนี่กลายเป็น โรงภาพยนตร์ใช่ไหมอาจารย์
ใช่
อืม
อะไรเหล่านี้เนี่ยนะครับคืออาคารที่มีการเปลี่ยนแปลงการใช้ ก็จะมีปัญหา
ครับ ถ้าอย่างนั้น เราจะแก้มันยังไง
Solution ผมใช้ภาษาอังกฤษ <laughs> คือการแก้ปัญหาเนี่ยนะครับผมว่ามันต้องทำเป็นระบบ นะก็คือ การที่พยายามให้ภาคเอกชนเนี่ยนะตรวจสอบกันเอง นะครับวิธีการหนึ่งอย่างที่ผมเรียนให้ทราบเนี่ยนะ อาคารเนี่ยนะควรจะมีทะเบียน ที่มีอายุจำกัดนะครับ
ครับ
อันนี้ข้อดีก็คือว่า เจ้าของเนี่ยนะรู้อยู่แล้วว่าอีกกี่ปีเนี่ยนะจะต้องมีการตรวจสอบ
อืม
ถ้าไม่ดูแลรักษาไม่บำรุงเนี่ยนะครับอุปกรณ์มันเสียเนี่ย เมื่อตรวจสอบต้องมาทำใหม่นี่มันจะแพงกว่านั้นอีก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการดูแลรักษาเป็นกิจลักษณะนะครับ
แล้วจะไม่ได้ทะเบียนต่ออีก
แล้วก็จะไม่ได้ทะเบียนต่อถ้ารักษาแล้วมันไม่ได้
ครับ แล้วมีการเช็คสภาพจริงๆเมื่อต่อทะเบียน
ถูกต้องครับทีนี้ตอนที่ต่อทะเบียนเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการตรวจสภาพไม่ใช่ตรวจด้วยตานะฮะจะต้องมีเขาเรียก performance test
ครับ
ตรวจโดยดูประสิทธิภาพของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยว่าทำงานได้
ครับ
รัฐเนี่ยบุคลากรอาจจะไม่พร้อม เราก็จะต้องใช้ภาคเอกชน
อืม
ซึ่งจดทะเบียนไว้กับรัฐนะฮะเป็น professionals เหมือนอย่างรถยนต์เนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ก็มีอู่ต่างๆ ซึ่งจดทะเบียนกับรัฐไว้ นะฮะเพราะฉะนั้น อาคารเหล่านี้เนี่ยนะก็จะต้องไปนำเอา professional ทั้งหลายเนี่ยมาตรวจสอบ
อืม
นะครับถ้าตรวจแล้วมี เกิดผ่านเนี่ยนะฮะแล้วไปพบว่ามีปัญหาเนี่ยผู้ตรวจสอบก็จะต้องรับผิดชอบ
ครับ
นะครับ
ครับ
อันนี้คือข้อหนึ่งนะครับ ข้อที่2เนี่ยนะครับอาคารสาธารณะทุกอาคารเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมี safety officer นะผู้บริหารความปลอดภัยภายในอาคาร
อืม
นะ รถยนต์เนี่ยนะครับหลังจากมีทะเบียนแล้วเนี่ยคนขับรถเนี่ยนะฮะยังจะต้องมีใบขับขี่ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อาคารก็เหมือนกันนะฮะมันเป็นอุปกรณ์แพงกว่ารถยนต์ตั้งเยอะเนี่ยนะฮะเราไม่มีผู้บริหารความปลอดภัยในอาคาร
อืม อืม ครับ
นะฮะผู้บริหารความปลอดภัยในอาคารเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบอุปกรณ์ทั้งหลายนี่เป็นระยะระยะ
รวมทั้งไฟไหม้ด้วย
รวมทั้งไฟไหม้จัดให้มีการซักซ้อม
อืม
เตรียมคนต่างๆเนี่ยว่าถ้าเกิดไฟไหม้ทำยังไง นะครับ บริเวณที่เคยเป็นทางหนีไฟเนี่ยนะครับเอามาเซ็งลีเนี่ยนะฮะผู้บริหารความปลอดภัยต้องรับผิดชอบเหมือนกัน นะทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับระบบความปลอดภัยเนี่ยจะต้องรักษาอยู่ในสภาพเดิม
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น เวลาไปต่อทะเบียนเนี่ยนะฮะจะต้องมีรายงานจาก safety officer คนนี้เนี่ยว่าได้ดูแลแล้วนะบุคคลคนนี้เนี่ยจะเป็นอาชีพที่มีเกียรติแล้วก็รับผิดชอบมาก
ครับ
รายได้จะดีนะฮะจะต้อง
อืม
จ่ายงามนะครับถึงจะอยู่ได้
ครับ
นะเพราะถ้ามีอะไรผิดแล้วเกิดไฟไหม้แล้วไปพบว่าบันไดหนีไฟถูกล็อกเอาไว้
อืม
คนนี้รับผิดชอบ
ครับ
นะครับ
ครับอาจารย์ยอดเยี่ยมครับ
ผมมี เรื่องที่ช่วย ดร.วรศักดิ์ท่านคิดอยู่อีก3ข้อหลังจากที่ท่านบอกมาแล้ว2ข้อเนี่ยนะครับคือข้อแรกก็คืออย่างที่เราคุยกันไปก็คือว่าตอนนี้เนี่ยการก่อสร้างทั้งหลายส่วนใหญ่เป็นอาคารของรัฐเพราะอาคารเอกชนเนี่ยคงไม่มีปัญญาจะสร้างกัน
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นการสร้างอาคารของรัฐไม่ว่าจะเป็นสาธารณูปโภคหรืออาคารเพราะว่าทางด่วนรถไฟสะพานรั้วต่างๆนี่ก็เป็นอาคารหมดนะครับ
นี่ของใหม่ใช่ไหม
ครับของใหม่
ครับ
คือต้องเขียน TOR
อืม
ต้องเขียนใบประกาศในการที่จะว่าจ้างในการที่จะคัดเลือกผู้รับเหมาให้ชัดเจน
ว่าเขาต้องทำอะไรยังไงบ้าง
ว่า เขาต้องทำอะไรยังไงแล้วอย่าล็อกสเปค
อืม
นะครับมีหลายๆทางแล้วอันนั้นเนี่ยถือว่าเป็นต้นทุนอย่างหนึ่งซึ่งใครก็ตัดไม่ได้ถ้าใครไม่ทำก็ไม่จ่ายตังค์
ครับ ที่ทำนั้นก็เพื่อความปลอดภัย
ครับ
ต้องเน้นตรงนั้นเป็นโดยเฉพาะครับ
ครับ ครับนั่นคือประเด็นแรกที่ผมคิดว่าจะต้องแก้ไขประเด็นที่สองก็คือว่า สาธารณูปโภคต่างๆที่มีผลต่อประชาชนเมื่อสร้างเสร็จแล้ว
ครับ
จะต้องมีการคิดว่าจะทำอย่างไร
อืม
อาจารย์ครับ เราเคยคุยกันว่า BTS
อืม
ผมไม่ได้เป็นศัตรู BTS นะครับเพียงแต่เห็นทุกวัน
ครับ
อาจารย์จำได้ไหมครับลิโดโรงภาพยนตร์ลิโดเคยไฟไหม้
อืม อืม
สยามเซ็นเตอร์ก็เคยไฟไหม้
ครับ โรงแรมเพรสิเดนต์ก็เคยไฟไหม้ชิดลมเซ็นทรัลชิดลมก็เคยไฟไหม้
ครับ ครับตอนนี้เนี่ยมีรถไฟฟ้าวิ่งผ่ากลาง
อืมอืม
นะครับ ถ้าลิโดไฟไหม้ทำยังไง ถ้าสยามเซ็นเตอร์ไฟไหม้ทำยังไง
อืม
เท่าที่ผมรู้ทั้งลิโดทั้งสยามเซ็นเตอร์ก็พยายามที่จะ ทำระบบปลอดภัยให้ดีสูงสุดนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเกิด
อืม
ผมถามว่าอะไรเกิดขึ้นหนึ่งรถไฟฟ้ารถดับเพลิงจะไปดับเพลิงยังไงเพราะว่ากางขาไม่ได้ยื่นบูมไม่ได้
อืม
อันที่สองถ้าด้านซ้ายไฟไหม้ด้านขวาไฟไหม้รถรางนี่จะหยุดไหมถ้าไม่หยุดเนี่ยก็เหมือนอยู่ในแดนเนรมิตนะอาจารย์ คือมีไฟซ้ายไฟขวา
อืม
พูดเรื่องนี้มาหลาย3 ปี 2 ปีแล้วฮะยังไม่มีคำตอบแล้วก็บอกว่าไม่เกิดแล้วก็ตอนหลังเนี่ยพอถามหนักๆเข้า ก็บอกว่า ไม่เป็นไรต่อไปเราจะให้อาคารทั้งหลายนั้นเนี่ยมีระบบปลอดภัยเป็น self contained คือปลอดภัยสูงสุดของตัวเอง
อืมไม่ต้องพึ่งรถไฟดับเพลิง
ไม่ต้องไปพึ่ง การดับเพลิงต่างๆเนี่ยนะครับถ้า สมมุติว่าตรงนั้นเป็นจริงได้
อืม
สิ่งแรกที่เราต้องกระทำ คือยุบตำรวจดับเพลิง
อืม
ไม่ต้องใช้อีกต่อไปแล้วถูกไหมครับ ซึ่งก็คงจะเป็นไปไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมว่าถึงเวลาอย่าไปมองแค่ว่าค่าโดยสารจะกี่บาทกี่บาท แต่มองว่า คนที่อาจจะไม่ได้นั่งเลยแต่ทำไมต้องรับกรรม บ้านเรือนต่างๆเนี่ยนะครับมีตรงนี้ผ่าหน้าบ้านนี่ก็ทรมานพอแล้ว
ครับ
ถ้าเขาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแก้ไขไม่ได้นั่นคือประเด็นที่2คือประเด็นแรกคือเรื่อง TOR ประเด็นที่2ก็คือเรื่องสาธารณูปโภคต่างๆที่ผมคิดว่าต้องคิดกันเป็นระบบอย่างที่ดร.วรศักดิ์ท่านพูดก็ได้เรื่องประเด็นที่3ที่ผมใคร่จะนำเสนอจริงๆนะครับก็คือว่าในเรื่องอาคารร้างอาคารที่ยังสร้างไม่เสร็จ
อืม
อันตรายเนี่ยเกิดขึ้นแน่ๆหนึ่งคืออันตรายจากตัวโครงสร้างเองอันที่สองอันตรายจากคนที่เข้าไปมั่วสุม
อืม
อาคารร้างตัวนี้ไม่ได้อย่ามองถึงแค่ตึกใหญ่ มองถึงทาวน์เฮาส์ถึงหมู่บ้านจัดสรรที่ร้างอยู่ตามขอบกรุงเทพเนี่ยนะครับเป็นที่ซ่องสุม
อืม
ถามว่าทางเจ้าของอาคารเจ้าของโครงการหรือผู้ที่จะมาเป็นเจ้าของอาคารหรือผู้ที่จะมาเป็นเจ้าของโครงการอยากจะรักษาให้ดีไหมตอบว่าดีแต่ถามว่าเขาทำไม่ได้ทำไม่ได้เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราบริหารด้วยระบบกฎหมาย และการเงิน
อืม
จนเราจำเป็นที่จะต้องปล่อยระบบการก่อสร้างซึ่งเป็นเรื่องเทคนิคเนี่ยเอาไว้ ตรงนี้เนี่ยท่านครับถ้ารัฐมีนโยบายว่า ตึกพันล้านจะทำให้ปลอดภัยชั่วคราว อย่าปล่อยเหล็กทิ้งไว้อย่างที่ดร.วรศักดิ์ท่านพูดเนี่ยนะครับอาจจะใช้เงินแค่ 20 ล้าน
ครับ
เพราะฉะนั้นรัฐจะต้องประกันใครประกันแบงค์ว่าให้แบงค์เนี่ยปล่อยกู้
อืม
หรือเอาไปทำอะไรให้ใครสักคนหนึ่งเข้าไปทำแค่ 20 ล้าน ไปรื้อเครนออก ไปเอานั่งร้านที่มันอันตรายออก ไปปิดท่อต่างๆ ที่มันมีโอกาสจะเกิดอาจจะ 5 ล้านด้วยนะครับ แล้วก็เจ้าของคนสุดท้ายจะต้องรับ cost ตรงนี้
ครับ
หรือเจ้าของปัจจุบันที่ไม่มีเงินจะต้องรับ cost ตรงนี้
ครับ
ถามว่ารัฐจะเสียเงินไหมรัฐโอกาสที่จะเสียเงินไม่มี เพียงแต่ว่าเป็นคนประกันแล้วก็สั่งการแบงก์อยากให้กู้อยู่แล้ว
ครับ
ถ้าทำได้ตามนี้เนี่ยนะครับงานการสร้างงานก็เกิดไม่ต้องรอมิยาซาวะ
อืมครับ
นะครับความปลอดภัยเกิดขึ้นแน่นอน แล้วก็ทุกฝ่ายก็จะ happy แต่ อันตรายอยู่ข้างหน้า แต่เราก็จะบอกว่ากฎหมายทำไม่ได้ การเงินทำไม่ได้อะไรต่ออะไรทั้งที่ตรงนี้เนี่ยนะครับผมอยากจะฝากไว้
ขอถามที่พันระหว่างวิศวกรกับสถาปนิกนิดหนึ่งได้ไหม
ครับ
<coughs> ใบอนุญาตของวิศวกรและสถาปนิก ทุกวันนี้ถูกควบคุมโดยกระทรวงมหาดไทยใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นไปได้ไหมครับว่าวิศวกรก็ดีสถาปนิกก็ดีเนี่ย จะมีการตรวจสอบดูแลกันเองมากขึ้น เหมือนกับแพทยสภาที่เขาดูแลแพทย์ แล้วก็เราก็เห็นนะครับตอนระยะนี้แพทยสภาก็ออกมาแล้วก็เล่นงานอะไรต่อมีอะไรก็ตามทั้งแพทย์ไปทำแท้งทั้งแพทย์ ไป โรงพยาบาลสวยงามความเสริมสวยอะไรต่ออะไรกินยาลดความอ้วน มีปัญญาไหมที่ทางสถาปนิกขอใช้คำแรงนิดหนึ่งกับวิศวกรจะดูแลกันเองเหมือนกับสมาคมวิชาชีพที่สมบูรณ์ไม่ต้องไปขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทยให้เขาดูแลแต่กระทรวงมหาดไทยก็ไม่รู้ว่าดูแลจริงหรือเปล่าด้วยนะครับต้องถามกันตรงๆอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าคนสำคัญที่เราพูดกันมาทั้งหลายเนี่ยก็วิศวกรกับสถาปนิกที่จะทำให้เราสบายใจมั่นใจขึ้นได้
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นความต้องการของทั้งสถาปนิกและก็วิศวกรเนี่ยนะว่า เนื่องจากว่าเราเป็นวิชาชีพเดียวกันเนี่ยนะฮะใคร ทำผิดนะฮะปลาเหม็นตัวเดียวเนี่ยก็เหม็นทั้งข้อง นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย เราวิชาชีพเดียวกันเนี่ยนะฮะเรารู้ทางหนีทีไล่กันนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าแมลงวันไม่ตอมแมลงวันด้วยกันเนี่ยนะเรายิ่งจะตอมมากกว่านั้นอีกผมคิดว่าแนวโน้ม ในโลกนี้เนี่ยนะมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆว่าเอกชนเนี่ยต้องมาดูแลกันเองอาชีพเดียวกันต้องดูแลอาชีพเดียวกันเองนะครับ